คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเพื่อนําเสนอคลิปวิดีโอเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเนื้อหาชุดตัวเลขเกิดจากหลักการการเก็บสถิติการคำํำนวณและการคาดคะแนตามความน่าจะเป็นเท่านั้นใช้อย่างรู้ล่วงหน้าไม่ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจรารณญาณในการรับชมครับช่องหวยเด็ด1น1สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูแนวทางหวยฮานอยสูตรมัดร,รวมฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP ประจำวันเสาร์ที่15กุมภาพันธ์2568กันนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับท่านใดที่เห็นชุดตัวเลขแล้วชอบค่อยตามครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับแอดฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องด้วยนะครับพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไปครับ แนวทางวันนี้ครับวันนี้แอดให้ฟันเด่นไปที่5นะครับชุดจอดจัดไปครับวันนี้0205 07 25 27 57แอดชอบส่วนตัวที่5 7ครับวันนี้ช่องหวยเด็ด101ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ